ไปเล่นกัน
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปนั่งเรือเล่นกัน นั่งนี้ก็เลยนั่งนี่นั่งนี่ นี่
เอ้ยอะไรวะ กล้องไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ขับขับเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
ไม่ขับแล้วไม่ขับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวชนขับไปดีจับไปดี
อุ้ย
สนับสนุนโดยไตรราจีน่า
ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเจนนิเฟอร์คิมนะคะกับเมาท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมจะพามาเมาส์กับเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้ค่ะและทริปนี้บอกเลยว่าเป็น เรื่องราวที่คนอื่นไม่มีวันรู้พบกับ ผัวทิพย์ตลอดกาลคุณก้องสหรัถค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณก้อง
สวัสดีครับ ไป ลงเรือ
เดี๋ยวได้ก่อน วันนี้เราจะมาในคอนเซปต์แฟนเดย์เป็นแฟนกันวันเดียว แล้วเธอจะพาฉันไปไหนเนี่ย
เอานะ รับรองว่าตื่นเต้น ไป ไปไป
เรือเธอเหรอ
ใช่ค่ะไป เล่นกัน
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปนั่งเรือเล่นกัน
แล้วลงไงอะ
อืม
กล้อง ถ้าอ้าขาอย่างนี้ลง
อย่างแรกอย่างแรก อย่างแรกถอดถอดกางเกงเฮ้ยถอดรองเท้าก่อนวิ่งมาเลยมา
แหกนะ เหยียบนี่เหรอ
ฮึบ
อ่าแล้วเหยียบนี่ขึ้นมาเหรอ
อ่าเรียบร้อย
โอ้โห
นั่งนี้ก็เลยนั่งนี่นั่งนี่
ขา
นี่
เอ้ยอะไรวะ
วันนี้พาพี่คิมมาลงเรือ
มันขับ
ลงเรือน้อยลอยวน
โอ้ย
<laughs>
ดูมีความสุขมากคนอะไรจะมีความสุขขนาดนี้
ถ้าตรงไปทางนี้ไปอยุธยาถ้าลงไปทางนู้นไปเข้ากรุงเทพ
เธอขับไปไกลที่ไกลที่สุดเคยขับไปไหน
อยุธยา
อยุธยากี่ชั่วโมง
จากท่าเรือเนี่ยห้าสิบนาที
ทำไมถึงซื้อเรือ
เริ่มมาจากว่า ชอบพาแม่มานั่งเรือกินอาหาร
อืม
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็รู้สึกติดบรรยากาศแบบเนี้ยแบบที่เรากำลังเจออยู่เงี้ยเธอรู้สึกว่า
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
เออมันสบายฮะนั่นแหละแล้วก็ตอนแรกๆก็ไปเช่าเรือเขาไปไปมาๆทำบ่อยๆเขาก็รู้สึกเอ้ยเราน่าจะมีเรือของเราเองจะได้ไม่ต้องไปเช่าเขาอีก
อืมอืม อืม
ก็เลยซื้อเรือ
ขับแรกๆขับพื้นฐานนี่คืออะไร
ไม่มีอะไรมากนี่ก็คือคันเร่งเนี่ย นะคันเร่ง เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็พวงมาลัยก็ไปตามทางเวลาเห็นเรืออีกลำหนึ่งมาปุ๊บให้เขาสวนไปทางซ้ายเรา
อ๋อ อ่า
คือเอาซ้ายเข้าหากันซ้ายเขาซ้ายเรา
อ่า
อ่าก็จะก็เหมือนเลนรถอ่ะเอาซ้าย
เวลาจะ make a U-turn ทำไง
ยูเทิร์นก็อยู่เลย
ก็หมุนขวาสมมติหมุนไปอย่างนี้เลย
ก็หมุนเลยใช่ใช่แต่ว่าพอขับไปแล้วเนี่ยมันก็ง่ายแล้วไงเนี่ยเธอก็ขับได้
อย่ามา
นี่มันไม่มีอะไรอ่ะก็โล่งๆ
ไม่เอา
เออ
เดี๋ยวเป็นรอย
ไม่มันไม่มีอะไรไงเนี่ยมันโล่งหมดเลยเห็นไหม
ขับยังไง
เออก็หมุนไปเธออยากจะซ้ายขวาก็ว่าไปเออนั่นน่ะ
อุ้ยบอกไปยังซ้ายยังซ้าย
เออนั่นน่ะแค่นั้นเอง
อุ้ยมันเบามากเลยเธอ
ใช่
ก็ก็ก็เอาไปจะจะจะเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อ่าเร็วเร็วเร็วเอาเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนจับดีๆจับดีๆจับดีๆ
อย่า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 กล้องไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ่ะขับขับเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
ไม่ขับแล้วไม่ขับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวชนขับดีๆจับดีๆ
อุ้ยดูดิเรือดูริมทางนี้สวยมากเลยอ่ะกล้องดูดิ
เออใช่
ฉันไม่เคยเห็นแบบแบบนี้เลยโอ้ยโทษอ่ะ
เออเนี่ยถ้าไม่ลงเรือก็ไม่ได้เห็นวิวแบบนี้
เนี่ยดูดิสวยมากซ้ายมืออยากให้เห็นว่าสวยมากมากเราต้องมีใบขับขี่ไหมกล้อง
ใช่
อุ้ย ใช่ safety มันหลุด
อ่ะ นี่
ทำไม
ใบขับขี่เรือ
ใบขับขี่เรือ
นี่
หล่อเจสหรัฐสังคปรีชานี่เป็นไงกรมเจ้าท่า
นี่ นี่ นี่เป็นไงล่ะ
<laughs> เดี๋ยวกรม กรมเจ้าท่า ต้องไปสอบ
อ่าก็ต้องทำข้อส่งข้อสอบ
สอบยังไงอะอะไรคือข้อสอบยังไง
ก็เขาก็มีข้อเขียนอะไรมาให้นู่นนี่นั่น
กล้องนี่เป็นลูกเสี้ยวอะไรนะ
สวีเดนนิดหน่อย
สวีเดนนิดหน่อยหลายคนยังไม่รู้เรื่องนี้นะว่ากล้องอะ ขายาวขนาดนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งเป็นลูกเสี้ยวสวีเดน เวลาที่มีคนมาเม้นหรือสัมภาษณ์หรืออะไรแล้วบอกว่าผัวฉันฉันรักเขาหรืออะไรเงี้ยเธอรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีเป็นความรู้สึกดีที่ส่งมาให้เราก็แบบว่าเขาชอบเราเขามีความรู้สึกเป็นในทางบวกพลังงานบวกที่ส่งมาหาเรา
เป็นสามีแห่งชาติ
ใช่โอ้โหเมียเต็มประเทศ
เธอเป็นคนที่เมตตาสูงคนเธอก็รักสัตว์เธอก็รัก ไอในไอจีเธอมีนกอยู่ตัวนึงมาเกาะอยู่ตรงนี้เลยอ่ะอีนกนี่ตัวผู้หรือตัวเมียถามจริง
<laughs> ดูไม่ออกพยายามเปิดดูอยู่ไม่เห็นเลย
แล้วมันมันมายังไง
ก็เริ่มมาจากเขามาทำรังอยู่ในต้นไม้ตรงระเบียงอ่ะแล้วก็มันก็ตกลงมา
อืม
เป็นตัวเล็กๆแค่นี้ยังไม่มีขนอ่ะ
ยังเป็น เหรอ
ยังไม่ลืมตาเลยอ่ะมันตกลงมา สามสี่ รอบรอบหนึ่งรอบสองก็ก็เก็บขึ้นไปไว้บนรังให้ให้แม่มัน
อืมอืม อืม
พอมันตกมารอบที่สามที่สี่แม่มันไม่ไม่ไม่มายุ่งแล้วมันไม่กลับมารังแล้วแล้วมันก็มีลมฝนตกลมพายุแรงมันก็
อืมอืม
หล่นมาอยู่บนหลังคาบ้านซึ่ง
อืม
แดดเริ่มร้อนแล้วอ่ะคือถ้าไม่เก็บมันมาเนี่ยมันตายแน่นอน
มันเป็น
ก็เลยต้องเก็บมาเลี้ยงพอวันที่เขาลืมตามามันก็เห็นคนแล้วไงเห็นคนในบ้านท่านแล้วอ่ะมันก็ไม่เห็นไม่เห็นแม่มันแล้วอ่ะ
นก อืมอืม อยากรู้ในใจเนอะว่ามันลืมตามาปั๊บมันเห็นหน้าเธอมันเรียกพ่อหรือผัว
ก็เลยต้อง
เราเป็นตัวเมีย
เข้าไปศึกษาว่าไอ้นกเล็กๆพวกนี้มันกินอะไรก็ไปซื้ออาหารนก
เธอต้องไปศึกษาเลยเหรอ
ก็เข้า YouTube ดูว่าไอ้ถ้านกเงี้ยมันกินอะไรก็ซื้ออาหารนกก็เป็นถุงเล็กๆมันกินไม่เยอะหรอกมันก็กินพวกเมล็ดถั่วเมล็ดอะไรของนกกันแหละ
อ่าอ่า อืมอืม ให้มันทุกวัน อืม
กลางวันมันก็บินอยู่ในบ้าน
ฮะ นี่สัตว์เลี้ยงชนิดไหนกลางวันบินเล่นอยู่ในบ้านเลยเหรอ
มีวันนึงมันเคยหายไป
อืม
แล้วอีกวันลุกขึ้นมันก็กลับมามันคงหากินเองไม่เป็นแล้วอ่ะ
เวลาเธอคุยกับมันอ่ะ เธอคุยยังไง
ไม่ได้คุยหรอก <laughs> มันก็มาวุ่นวายบินมาเกาะหัวมาเกาะไหล่ไปเกาะตรงนู้นตรงนี้เราก็ตามเช็ดขี้อย่างเดียว
นอกจากนกแล้วเธอมีสุนัขพันธุ์ชเนาเซอร์สองตัวชื่ออะไรนะ
สองตัวอ่าป๊อตกับนุ่น
เวลาคุยกับสัตว์เลี้ยงพวกเนี้ยเธอได้ได้ใช้เสียงสองเสียงสามอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็คุยกับเขาปกตินะก็คุยเออก็คุยอย่างนี้แหละ
คุยเสียงใช้เสียงอย่างเงี้ยเลยเหรอเป็นเหตุเป็นผลคุยเหตุผลกันเหรอ
ไม่ถึงกับเหตุผลก็คุยอ่าหิวยางพอแล้วก็ดุบ้างอะไรบ้างอะไร
เนี่ยเนี่ยคุยเหตุผลไม่เคยใช้เสียงสองเสียงสามเลยเหรออย่างเวลาฉันจะพูดกับหมาฉันอะ
เออ
อะกุกาอะกุกา
อ่ะมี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 เล่นไอ้ป๊อตไอ้นุ่นก็จะมีก็ก็เวลาเวลามันมาคอเคลียร์กับเราไอ้ป๊อตกับไอ้นุ่นนี่เวลาเขาอารมณ์ดีเขาก็กระโจนขึ้นมาอยู่บนอก
อ่าพูดว่าอะไรให้พูดเลย อ่าเราจะพูดว่าอะไรอืม
เราก็คุยกับมัน
คุยยังไง
งิงงงะ งิงงิมันก็จะมันก็จะเอามือ ปาดหน้ามันเองเงี้ย
ก้องสหรัถพูดว่างิงงงะเหรอ
อ่างิง งิงี้
ถ้าคนอื่นพูดนะคะว่าไม่เต็มแล้วนะถ้าเธอพูดหล่อไปเลย
เออ แต่ไปพูดกับคนอื่นไม่ได้นะ
ทำไม
เขาจะคิดว่าเราไม่สบาย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมีงิงงงะแล้วอันนี้ อย่า
อะไร
ถามปุ๊บต้องตอบปั๊บนะ
โอเค
อ่าคำพูดไหนที่ได้ฟังแล้วใจอ่อนทันที
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด เครื่องสำอาง บี เอส ซี เปลี่ยนคุณให้สวย
อย่า
อะไร
ถามปุ๊บต้องตอบปั๊บนะ
โอเค
อ่าคำพูดไหนที่ได้ฟังแล้วใจอ่อนทันที
นะคะ <laughs> ก็ได้ค่ะ
ครับ อ๋อถ้าทีมงานเราหรืออะไรทำผิดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ได้ค่ะอันนี้เราเริ่มแบบโอ้
อย่างเงี้ย
ใจอ่อน
ส่วนไหนที่เวลาคนไปจับถูกตัวเธอแล้วแล้วเธอรู้สึกว่า มันเป็นจุดอ่อนแบบเคลิ้มเคลิ้มอ่ะ
ยังไม่เคยโดนเลยเกาคางแล้วกัน
มีคนเกาคางแล้วเธอจะเคลิบเคลิ้ม
ไม่มีมันก็นึกนึกเองอะว่าถ้าเราจะเคย
ไม่ใช่เอาความจริงสิ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่มีส่วนไหนเลยที่จับแล้วเคลิบเคลิ้มจับติ่งหูเคลิบเคลิ้มไหม
ไม่อะ
เกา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 
ไม่ไม่ถ้า
เกาเกาทางเงี้ย
เออเอออย่างงี้ก็ดีเหมือนกันนะ เหมือนแมวเหมือนแมว
ใช่เหมือนแมวแหละเหมือนแมวโอเคเวลาโกรธที่สุดโกรธจนหน้าแดงอ่ะ จะพูดคำว่าอะไร
แต่ถ้ากดจริงๆเลยนะ
โกรธจริงๆอ่ะโกรธจริงๆถ้าแค่หงุดหงิดถ้าแค่หงุดหงิด
ไม่พูด จะเดินออกไปเลย เฮ้ย
<laughs> รำคาญรำคาญนะรำคาญรำคาญ
<laughs>
แต่ถ้าโกรธจริงๆก็ไม่พูด
เออ
ผู้หญิงมองส่วนไหนของเธอแล้วเธอรู้สึกแบบเขินอะมองอะไรขนาดนั้น
มองเป้ากางเกง ไม่มันจะทำให้เรามันจะทำให้เรากังวลกังวลว่าเฮ้ยเราลืมรูดซิปเปล่าวะ
แล้วจริงๆเหรอ เสียเซลล์ ลืมซิปหรือเปล่าอ๋อ
เออ
เหรอกว่าจะเป็นนูโวยากไหม
นูโวนี่เหรอก็จริงๆเรารวมตัวกันมาตั้งแต่มหาลัยปีหนึ่งแล้ว
อืม
ตอนนั้นน่ะเราเล่นผับเล่นบาร์กันมาก่อนแต่ไม่ได้ใช้ชื่อนูโวใช้ชื่อ
อืม
High School แต่ก็สมาชิกคนเดิมนี่แหละจอห์นโจก้อง
อืม อายุเท่าไหร่กันเล่นผับ
ตอนนั้นก็สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปดเขาให้เข้าแล้วเหรอผับอะ
เข้าได้แล้ว
เออได้ได้ตังค์ยังไงได้ตังค์ได้เงินเดือนไหม
ได้ตังเดือนเดือนละสี่พันบาท
ได้ตังค์น้อยฉันยังได้เริ่มต้นร้องฉันได้สี่พันห้าเธอได้แค่สี่พันเองเหรอ
นี่ทั้งเดือนนะ ไม่แต่ตอนนั้นมันมันมีความสุขไงคือตอนนั้นมันไม่ได้เล่นเพื่อจะหาเงิน
อืม อืม
มันเล่นเพื่อแบบว่ามันอยากเล่นอ่ะงานแต่งงานอะไรก็ได้ฉลองนู่นนี่เนี่ยคือขอให้วงเราได้ไปเล่นเถอะมันเป็นมันเป็นอารมณ์นั้นอยากเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้ร้านบาร์ที่ไปเล่นก็เป็นบาร์ของพี่ชายของเพื่อนเพื่อนนักเรียนคริสเตียนด้วยกันก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรเงี้ย
อืม อืม นานไหมกว่านูโวจะดังออกอัลบั้มชุดแรกดังเลยปะ
ดังเลยดังเปรี้ยงป้างแต่ว่าช่วงที่ออกมาช่วงประมาณสักเดือนแรกเนี่ย
อืม อืม
ก็จะงงๆหน่อยคนยังงงยอดเทปไม่เดินทุกคนก็ตกใจเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้วงนี้มันสมการมันผิดตรงไหนอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่พอได้เล่นคอนเสิร์ตเจ็ดสีคอนเสิร์ตโลกดนตรีปุ๊บก็เริ่มแบบยอดพุ่งเลยเปรี้ยงเลยก็ยอดก็ขึ้นจนจนไม่กี่เดือนก็เป็นล้านตลับล้านกว่าอะไรเงี้ย
ล้านตลับเลยเหรอเธอเพิ่งอายุเท่าไหร่กันเธอมามาถึงยี่สิบเธอมาถึงเธอก็
เออ ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย
ทุกวันเนี้ย เวลาใครที่แบบว่าดังมากๆเขาจะเรียกว่าห้างแตกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เธอคือรั้วพัง
เออเออ รั้วพัง
รั้วที่ไหนพัง
ไปเล่นภาคใต้
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นมันต้องเป็นเซตเวทีขึ้นมาแล้วก็จะต้องไปอาศัยสนามกีฬาโรงเรียนสนามกีฬาจังหวัดก็คือเป็นพื้นที่โล่งๆใหญ่ๆแล้วก็เซตเป็นเวทีขึ้นมาเซตเป็นรั้วขึ้นมาแล้วก็มีวงเล่นทีนี้ตอนที่ลงไปภาคใต้เนี่ยด้วยที่ความที่ไม่ไม่ค่อยมีศิลปินลงไปเนี่ยชาวภาคใต้เขาก็อยากดู
อืม อืม อืม
พอมีศิลปินลงเวทีเขาก็แห่กันมาดูทีนี้คนจัดเนี่ยเขาจัดไว้สำหรับคนประมาณสัก
อืม
สองสามพันคน
อืม
แต่วันนั้นมาเป็นหมื่น เขาก็พยายามที่จะบุกเข้ามาข้างใน จนทุกอย่างมันพังรั้วพังอะไรพังแบบ
เป็นหมื่นอะ
เออ
ราชมังคลา
เออก็นานๆเขาได้เห็นทีไงเขาก็ไปเขาก็แบบถล่มทลายบุกเข้ามาเบียดกันเข้ามา
แต่เธอเก่งมากนะเพราะว่าคนทางภาคใต้เขาแข็งแรงมากในเรื่องของเพลงของศิลปินภาคใต้ของเขาเองเลยอะแล้วเธอเป็นวงวัยรุ่นอะที่แบบมาถึงแบบดันออกไปอย่างนี้ได้เลย
อ่า อืม ก็ไอ้พวกนี้แหละนานๆไปทีไงเขาก็เลยอยากดูตอนนั้นก็เป็นยุคนั้นก็มีไมโครใช่ไหมนูโวมีเจเจตรินใหม่เจริญปุระเออมันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นเป็นพ็อปอ่ะ
อ๋อ มันคือแนวใหม่เลยเนาะ คือตอนดังมากๆนี่สาวๆกรี๊ดกราดกันมาก
ใช่
สาวๆเขาทำอะไรแปลกๆมั้งไหม
อย่างเราไปพักที่โรงแรมเงี้ยเขาก็รู้ว่าอยู่ห้องไหนชั้นไหนเขาก็สอดกระดาษเข้ามา
อืม ว่า
แสดงความจำนงเขาก็สอด
เขียนว่าอะไร
แสดงความจำนงว่าต้องการมีอะไรด้วยอะไรอย่างงี้ แต่ว่า
<laughs> มีแปลกกว่านั้นด้วยนอกจาก ยื่นจำนงแล้วยังยื่นอะไรที่เป็นของบางส่วนในร่างกาย มาฝากให้เธอ
อ๋อเขาก็มี สร้อยเพชรของเขา แล้วเขาก็ติดสกอตเทปใส่แล้วก็แปะมาในจดหมายส่งเข้ามา แล้วบอกของหนูเอง
โถ
<laughs> อันนี้รู้สึกว่าคนที่จะได้นี่รู้สึกจะเป็นพี่สุนูโว ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดเออ
อ๋อทำกับพี่สุนะ
อันนี้ก็อันนี้คือแบบจดหมายอะไรฮ่าๆเราก็เห็นแล้วเราก็ตลกดีเนาะ
อืมอืม สมบัติที่เธอรักที่สุดในบ้านเธอถ้าไม่ได้นับรถนับบ้าน คืออะไร
บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
สมบัติที่เธอรักที่สุดในบ้านเธอถ้าไม่ได้นับรถนับบ้าน คืออะไร คืออะไร
ก็น่าจะกีตาร์แหละแล้วก็เล่นเนี่ยมันต้องเล่นอยู่ตลอด
ฮะเธอเล่นตอนดูหนังเธอก็เล่นเหรอ
ดูทีวีก็เล่นก็ดูไปอะมือก็อยู่อย่างนี้ไปก็ไล่สเกลบ้างอะไรบ้างไล่นิ้วลูกฝึกนิ้วก็เล่นไปอย่างเงี้ยมันก็เพลิน
อืม พรุ่งนี้นะฉันจะเอาสายกีตาร์ใส่ลงไปในถังสังฆทานชาติหน้าฉันจะไปเกิดเป็นกีตาร์จะขึงให้ตึงเลย
โดนดีดทั้งวันเลยนะ โดนขยี้ขยี้ดีดโอ้ย
ก้องวางแผนไหมเป็นคนที่วางแผนอนาคตไหม
วางแผนก็ก็ทั้งหมดทั้งมวลอะไรเงี้ยว่าเราจะทำงานถึงสักแค่ไหนดีแค่นี้พักอะไรอย่างงี้
อืม จะพักเมื่อไหร่เนี่ย
นี่ก็เริ่มอยากพักแล้วเนี่ย อาจจะหยุดอะไรที่เราไม่ได้ชอบมากคือเล่นดน
อะไรที่คุณไม่ค่อยชอบมาก
อาจจะถ่ายนู่นถ่ายนี่ละครละครอาจจะ
อืม
ค่อยๆลดลงอะไรอย่างงี้
แต่ว่าเล่นดนตรีนี่ไม่หยุด
แต่ดนตรีมันติดไงติดติดหนึบ เลิกไปนี่เดี๋ยวลงแดง เลิกไม่ได้เลิกไม่ได้จนกว่าจะเล่นไม่ไหวอ่ะ
อืม
จนกว่าจะมือ
<laughs> สั่นจับคอร์ดไม่แน่น
เออเออ อันนี้คงต้องหยุดแล้ว
ก้องสหรัถที่เป็นผู้ชายที่รักธรรมชาติรักดนตรีอีกอย่างหนึ่งที่เขารักไม่แพ้คือรักการกินแล้วเธอทำกับข้าวเก่งแล้วด้วยตอนหลังๆมานี้ใช่ไหม
<laughs> เออ
เดี๋ยวชวนกินข้าวกันเลยดีกว่า มากินข้าวกันเจอหน้าแล้วชวนกันกิน
อ่า อาหารมาแล้วนี่เรามากินกับสุภาพสตรีเนี่ยเราต้องตักอาหารให้สุภาพสตรีก่อน
ก้องอยากกินอะไร ได้เลยก้อง
<laughs> อันนี้คือแซลมอนลุยสวน
ผมจะตายยำยำ
เออดีเลย
อ่ะเธอ
Thank you อืมนี่ก็ รสชาติดีนะ อันนี้คือไก่ต้มกระวานใช่ไหม
อืม ไก่ต้มขมิ้น
เออไก่ต้มขมิ้น ต้มกระวานเอามาจากไหนวะ
มาตรงไหน
เออมาตอนไหนวันนี้ใครจัดเตรียมชุดมาให้เธอ
อ๋อคุณพศคุณพศ
เขาเป็นคนที่รสนิยมดีมากนะตั้งแต่โบมาตุ้มหูมาเสื้อทุกอย่างแบบเขียวเหลืองโอลลี่
ทำไม เดี๋ยวเลิกแล้วไปเดินปากคลองไง
อืม
ชุดนี้เลยไปปากคลองตลาดอืม
เนี่ยเข้าเซตกันหมด รวมๆแล้วดีมาก <laughs> ชุดชั้นในเขียวเหลืองงี้ไหม
วันนี้ใครไม่อิ่มนะคะ แต่คิมอิ่มค่ะ อิ่มอาหารแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจด้วยนะคะ เป็นเทปเดียวเลยที่ฉันรู้สึกว่าทำเพื่อสนองนิดตัวเองเธอรู้ไหมว่าฉันตื่นเต้นมากกับการลงไปในเรือลำนั้น
อืม โอ้
จริงๆ คือไม่ใช่เพราะมีเธออยู่นะ ฉันชอบเรืออย่างนั้น
อ่าเดี๋ยววันหลังพาไปลงใหม่
ลงเรือใหม่ละ
พาไปกินกุ้งเผาอยุธยาเลย
โอ้โห บอกเองนะ
นี่เป็นไงอ่า
พูดเองนะ พูดเองนะ
ลั่นวาจาไว้ณตรงนี้ นี่
วันนี้สนุกสนานมากแล้วก็เป็นตัวแทนของสาวๆนะคะ แล้วก็แม่ๆทั้งหลายแหล่มี feeling ของการเป็นเมียทิพย์ของเขาหนึ่งวันนะคะ วันนี้ขอบคุณก้องสหรัถมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับยินดี
อาทิตย์หน้านะคะ แม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะ ติดตามได้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งทุกวันอาทิตย์นะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยค่ะ ขอบคุณสถานที่ของเรานะคะ ร้านคีไซต์วันนี้สวัสดีค่ะ เทปเนี้ยเธอพาฉันลงเรือนะ
อืม
เทปหน้าฉันจะขี่ฮาร์เลย์ตอนฮาร์เลย์นะตอนฮาร์เลย์จะขาถ่างไหม
มันมันไม่มีที่ซ้อน
นั่งบนถังน้ำมันก็ได้
นั่งบนบังโคลนหลังได้แต่มันจะสั่นมากนะ
ไม่ได้สั่นมานานแล้ว
อืม